สวัสดีครับพบกับแอดมินทานะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 24 ตุลาคมนะครับผมเมื่อวานนี้ก็มึนไปกับ 4383 นะ 483 พิเศษมาปกติง่ายดี แต่ว่าเด่นก็ยังเข้าอยู่นะครับก็เด่นก็ยังมาอยู่อ่ะวันนี้ตามกันต่อนะครับ เด่นวันนี้นะครับ3แถวนะครับ แถวแรกปกติครับ27มากับ9180 แถวที่2นะครับพิเศษ57มากับ8239 แถวที่3 VIP 87มากับ0356 เด่น3แถวดึงเด่นวันนี้ชน7เด่นตัวแรกนะครับ7จะมาไหม78เมื่อวานนี้ก็ดึง78นะครับวันนี้เขาดึง78อีก83นี่เมื่อวานมา2รอบ ก็ระวังไว้ตัวเดิมๆฮานอยมันก็จะซ้ำไปซ้ำมานะ78มากับ2ครับ9 0 3 7มา78ครับ79 72นะ70 73 8มา89นะครับ8 82 80 83หลักร้อยนะครับผม5ครับ578นะครับ579 572 570 573 589นะครับ582 580 583ระวัง38ไว้ให้ดีเนาะวันนี้เน้นไปที่นะครับ ตัวแรก78ครับ73 83เอาตัวเดิมๆนะ ดูสิจะมาไหมสำหรับวันนี้นะครับเมื่อวาน483ก็วันนี้ก็ไป583แล้วกัน เนาะ578นะครับ573 583ออกมาจะหัวเราะเลยนะครับหัวเราะให้ฟันหักถ้าไม่ออกก็นั่งร้องไห้กันไป <laughs> โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้วันจันทร์ที่24ตุลาคม3ตัวแตกครับ